สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะแอดหวานก็จะมาเก็บรายละเอียดเรื่องลืมเลือนเวลานะคะ เราเดินทางมาถึงตอนที่ สิบสอง แล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะ บทละครสนุกดีค่ะ มีให้เราลุ้นตลอดเวลานะคะ ตอนที่ สิบสอง ก็เริ่มต้นด้วยนางเอกค่ะ ลู่อันหรัน รีบปิดหน้าต่างเพราะกลัวมู่เจ๋อจะเห็นท่านฉีจนทำให้หน้าต่างนะปิดทับมือของมู่เจ๋อ นางจึงกล่าวขอโทษและถามเขาว่าเจ็บมากไหม เขาตอบว่าแค่ถลอกไม่เป็นไรหรอก แต่เขากลับจ้องนางนิ่ง ถามว่าสายตาที่เจ้ามองข้าเหมือนเจอศัตรูคู่แค้น นางจึงเฉไฉพาเขามาทายาที่มือแทนนางถามเขาว่ายานี้มีกลิ่นฉุน เพราะมีส่วนผสมของเหล้า คงไม่ทำให้ท่านน่ะขัดต่อข้อห้ามหรอกนะ เขาก็ถามว่าขัดข้อห้ามอะไรหรือ นางจึงเอ่ยว่าก็ข้อห้ามที่ไม่ดื่มเหล้าอย่างไร เขาถึงกับชะงัก ถามนางว่ารู้ได้อย่างไร นางเพิ่งรู้ตัวค่ะ นางเอกของพวกเรานะคะว่าเผลอหลุดปากพูดเรื่องส่วนตัวของเขาไปเขาถามนางอีกครั้งว่ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไรว่าข้าน่ะไม่ดื่มเหล้า อันรันก็จึงอ้างว่านางไม่เคยเห็นเขาดื่มเลยก็จึงเดามั่วซั่ว ทำให้เขายิ่งสงสัยหนักเข้าไปใหญ่ จึงถามนางว่าก่อนข้าจะไปเมืองซูเราเคยพบกันมาก่อนใช่ไหม นางก็ยังยืนยันว่าการพบกับเขาก่อนพิธีปักปิ่นนั้นเป็นการพบกันครั้งแรกของเราแต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ จ้องหน้านางอย่างไม่วางตา เอ่ยอีกว่า แต่สายตาที่เจ้ามองข้า มันบอกว่าเจ้าน่ะเคยเจอข้ามาก่อน นางมองเขากับแต่ก็ยังไม่ทันจะเอ่ยอะไร อินเอ๋อก็วิ่งเข้ามาบอกว่า ท่านฉุยอยากยืมตำราในห้องสมุด ข้าเลยมาขอยืมท่าน แต่เมื่อหันไปเห็นอ๋องชิง จึงรีบทำความเคารพอ๋องชิงถามทันทีว่าท่านฉุยที่เอ่ยถึงเมื่อครู่นี้เป็นใครกัน อันหรันพยายามจะห้ามน้องชาย แต่ก็ไม่ทัน วินเอ๋อตอบไปว่า เขาคืออัจฉริยะบุคคลในเมืองซู จนถึงเขตซูหนาน เมื่ออินเอ๋อออกไปแล้ว มูเจ๋อจึงเอ่ยกับนางว่า ท่านฉุยคนนี้เป็นอัจฉริยะบุคคลที่ไม่มีรากฐาน เหมาะจะเป็นตัวแทนของลูกชายเจ้ากรมเหยียนแต่อันหรันกำลังนึกในใจว่ามูเจ๋อให้ความสำคัญท่านฉุยมาก เพราะสอบติดจองหงวน แต่ไม่นานเขาก็ถูกอ่องอีลอบสังหาร บางทีหากท่านฉุยสอบไม่ติดแล้วกลับบ้านไป ก็อาจจะรักษาชีวิตของเขาไว้ได้ อีกสามปีก็ค่อยมาสอบใหม่ก็ไม่สาย จึงคิดจะไหลตามน้ำ ยอมส่งตัวท่านฉุยให้กับมู่เจ๋อ เพื่อทำการสับเปลี่ยนข้อสอบตามแผนของเขา นางนิ่งคิดอยู่นาน จนเขาเดินเข้ามาถามว่า ทำไมหรือ ดูท่าทางเจ้าเหมือนไม่เต็มใจนะ แต่นางก็เอ่ยว่าเรื่องที่ท่านอ๋องตัดสินใจไปแล้ว จะกลับลำได้อย่างไร เขาจึงชมนางว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเขา ของขวัญชิ้นนี้ส่งได้ไม่เลว รอประกาศรายชื่อแล้วก็ไปรับตัวหลิงซีแล้วกัน ตอนนั้นเขาเอื้อมมือมาหมายจะจับไหล่ของนาง แต่นางก็ถอยหนี ทำท่าทางเหมือนกลัว เขาจึงแค่จัดปลายผมให้นาง แล้วก็เดินจากไป วันต่อมาที่จวนอ๋องชิง ซินหรันและชุยชุยกำลังพยายามจับไก่ดำที่บินไปบินมาในห้องครัว หวังจะจับมาทำอาหาร เพื่อวันเกิดของท่านอ๋อง เสียงกรีดร้องที่กล้ากล้ากลัวๆของซินหรันดังไปทั่ว แต่สุดท้ายนางก็จับไก่ตัวนั้นได้อย่างทุลักทุเล ก่อนจะนำมาฆ่าเพื่อทำบะหมี่อายุยืนให้อ๋องชิง ฝ่ายมู่เจ๋อที่ไม่เคยจัดงานวันเกิดตัวเองเลยตอนนี้เขาเข้าไปในห้องลับเพื่อไหว้ป้ายวิญญาณท่านแม่ที่ไม่อาจเขียนชื่อบนป้ายวิญญาณได้ เขาบอกนางว่าวันนี้เป็นวันเกิดเขา แต่เป็นวันที่เขาเกลียดที่สุด เพราะไม่มีใครรู้ว่าท่านแม่คือใคร เขาสัญญาว่าเขาจะพาป้ายวิญญาณท่านแม่ไปวางไว้ในศาลบรรพชนของราชสกุลให้ได้ด้านสินหลัน เมื่อทำบะหมี่อายุยืนเสร็จแล้ว ก็รีบนำมาให้อ๋องชิงด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม เพราะหวังจะให้เขาเห็นในความตั้งใจของนาง แต่เขากลับบอกว่า เจ้าควรจะอยู่ในจวนดีๆ ไม่ต้องเปลืองแรง ทำอะไรแล้วก็ปัดบะหมี่ชามนั้นทิ้งไปอย่างไม่ใยดี แล้วก็เดินหนีไปทันทีแต่นางก็ไม่ละความพยายาม รีบเดินมาคุกเข่าต่อหน้าเขา บอกว่าตอนนางอยู่ในสกุลลู่ก็ไม่เคยจัดงานวันเกิด ทุกคนต่างจัดงานวันเกิดอย่างยิ่งใหญ่ให้กับลู่อันรัน ข้ากับหดหู่ใจ แม้ปากจะบอกว่าไม่อยากใส่ใจ ข้าไม่รู้ว่าทำไมท่านอ๋องจึงไม่จัดงานวันเกิด เพียงแต่ข้าอยากใส่ใจสักเล็กน้อย ไม่อยากให้ท่านอ๋องเกิดความหดหู่ก็เท่านั้น อ๋องชิ่งเอ่ยอย่างไม่รักษาน้ำใจเช่นเคยว่าต่อให้เจ้าจะอวดความจริงใจก็ไม่ลืมที่จะทำให้ลู่อันรันเสียหายเลยนะ แต่ว่าข้าเคยเตือนเจ้าแล้วใช่ไหมให้เจียมตัว อย่าหาเรื่อง แต่นางก็แย้งว่านางแต่งเข้ามาแล้ว ในชีวิตนี้ก็จะเป็นภรรยาเขา ทำเพื่อเขาเท่านั้น แต่ลู่อันรันนั้นยังไม่แน่ นางตายแล้วฟื้นก็ประหลาดอยู่แล้ว บัดนี้ยังมาวนเวียนในฮั่นจริง ไม่รู้ว่ามีจุดประสงค์อะไร ท่านอ๋องจะไม่ป้องกันไม่ได้นะ แต่เขาก็เอ่ยว่าต่อให้อูรู่อันหลันมีจุดประสงค์ แต่นางก็ยังมีประโยชน์กว่าเจ้า เจ้าก็แค่ลูกอนุ สกุลลู่เห็นเจ้าไร้ค่า ข้าเป็นคนเลี้ยงเจ้าไว้ หากไม่เพราะการแต่งงานของราชสกุลเอามาล้อเล่นไม่ได้ เจ้าคิดว่าเจ้าจะยังมีโอกาสมาเสแสร้งต่อหน้าข้าไหม ตำแหน่งชายาเดิมก็ยึดเอาของคนอื่นมาแล้ว หากเจ้ายังคิดเพ้อเจ้ออีก งั้นข้าก็จะไม่เกรงใจ และหากเจ้ายังตัดสินใจโดยพละการอีก บะหมี่ชามนี้จะเป็นของขวัญหน้าหลุมศพเจ้าในปีหน้า พูดจบมู่เจ๋อก็เดินจากไปทันที โห แรงนะคะ ทางด้านลู่อันหรันตอนนี้ก็ได้ข่าวที่ซินหลันโดนท่านอ๋องดุเข้าให้แล้ว แต่ที่นางเป็นห่วงก็คือชุยชุยสาวใช้ของซินหลันที่ต้องถูกนางใช้เป็นที่ระบายอารมณ์อีกแน่นอน และก็เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆ ซินหรันสั่งให้ชุยชุยตบปากตัวเอง โทษฐานที่ให้คำแนะนำนาง จนทำให้อ๋องชิงโกรธ ซินหรันยังคงไม่รามือคิดต่อไปอีกว่าที่ท่านอ๋องเกรงใจอันหลันก็เพราะป้ายมัจฉาคู่ แล้วก็คิดได้ว่าอินเอ๋อจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับนาง จึงออกไปหาเขาทันที ทางด้านอินเอ๋อที่เพิ่งสอบเสร็จก็เดินมากับท่านชีพูดคุยกันเรื่องข้อสอบวันนี้กัน ท่านชีมีสีหน้ามั่นใจมากสำหรับการสอบครั้งนี้ เขาเอ่ยว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วที่เขาเดินทางมาสอบที่เมืองหลวงเพื่อการสอบครอบครัวของข้าทุ่มเทจนไม่เหลืออะไรแล้ว คราวนี้ข้าคงจะทำให้พวกเขาได้สมใจเป็นแน่ วินเอ๋อบอกเขาว่าหัวหน้าอาจารย์ที่สำนักเรียนหลวงเคยเป็นผู้คุมสอบมาก่อน เราไปคัดข้อสอบเพื่อให้เขาช่วยแนะนำดีกว่า แล้วทั้งคู่ก็ตั้งใจไปหาท่านหัวหน้าอาจารย์กัน แต่ตอนนั้นซินหลันได้เข้ามาหาวินเอ๋อท่านฉีเห็นดังนั้นจึงขอตัวไปรอด้านหน้าก่อน ปล่อยให้สองคนพี่น้องคุยกันตามลำพัง วินเอ๋อบอกนางว่ามีอะไรก็ให้พูดมา เขาจะรีบส่งท่านฉีไปหาหัวหน้าอาจารย์เพื่อคัดข้อสอบออกมา ซินหลันไม่รอช้ารีบใส่ไฟอันรันทันทีว่าเราน่ะโดนนางหลอก นางเป็นคนบอกเองว่าทำให้ท่านแม่ของเราตาย แล้วยังเกือบฆ่าข้าด้วยแต่อินเอ๋อก็ตวาดใส่นางว่าพูดเหลวไหล ท่านแม่น่ะเป็นเพราะกรรมตามสนอง นางคิดจะวางยาพิษแม่ใหญ่แต่ไม่สำเร็จ และยังจะฆ่าพี่ใหญ่อีกด้วย แต่ซินหรันก็บอกว่าที่ท่านแม่ทำแบบนี้ก็เพื่อเจ้านะ ตอนนี้กิจการของสกุลลู่ก็อยู่ในมือลู่อันหรันหมดแล้ว นางยังยุแยงความสัมพันธ์ของเราอีกเพื่อจะฮุบกิจการไว้คนเดียวใช่หรือไม่ เจ้าดูให้ดีสิข้าต่างหากที่เป็นพี่สาวแท้ๆแม่เดียวกับเจ้าเขาตอบไปว่าเช่นนั้นที่ท่านมาหาข้าวันนี้เพื่อจะยุแยงข้ากับพี่ใหญ่เพราะหวังจะฮุบกิจการไว้คนเดียวเหมือนกันใช่ไหมล่ะแต่นางก็ยังทำท่าทางไม่ยอมรับเขาจึงเอ่ยอีกว่าท่านเองก็ได้เป็นชายาอ๋องชิ่งแล้วถือได้ว่าทำให้ท่านแม่สมปรารถนาได้แล้วท่านอย่าโลภไม่รู้จักพออีกเลยพูดจบก็เดินจากมาต่อมาในวันประกาศผลสอบท่านฉุยรีบไปดูรายชื่ออย่างมีความหวังแต่ปรากฏว่าจอหงวนปีนี้กลับกลายเป็นลูกชายท่านเจ้ากรมเหยียนและไม่มีชื่อของเขาติดในประกาศสักตำแหน่งเลยทำให้เขาเสียใจเป็นอย่างมากเพราะความหวังทั้งหมดตอนนี้เหมือนพังทลายลงไปแล้วส่วนลู่อันหลานเมื่อผลสอบออกมาแล้วนางจึงเดินทางไปรับหลิงซีที่จวนอ๋องชิงแต่เขาก็ยังไม่ยอมคืนสาวใช้ให้ง่ายๆเขาเอ่ยว่าพันธสัญญาก่อนหน้านี้ระหว่างเขากับนางคือการมั่นหมายบัดนี้ไม่มีการมั่นหมายแล้วพูดปากเปล่าจะแสดงความจริงใจได้อย่างไรเขาจึงเสนอให้นางลงนามในพันธสัญญาที่เขาเตรียมเอาไว้ในนั้นบอกว่าหากวันหนึ่งวันใดอีกฝ่ายตระบัดสัตย์ต้องยอมให้อีกฝ่ายลงโทษอันหรันจ้องเขาอีกครั้งเพราะรู้แน่ชัดว่าเขาเป็นคนเช่นไรเขาไม่เคยยอมเสียเปรียบเลยจริงๆ แต่เพราะความเป็นห่วงเป็นใยในตัวสาวใช้ทำให้อันหลันก็ยอมลงนามในสัญญาอย่างไม่ลังเลแต่ก่อนลงชื่อในสัญญาอ๋องชิ่งเดินมาเอาเลือดจากนิ้วของหลิงซีเพื่อจะใช้แทนหมึกให้กับอันหรันเขียนอันหรันมองการกระทำของเขาอีกครั้งอย่างเครียดแค้นพอลงนามเสร็จก็ป่าผู้กันลงบนโต๊ะหันมาจ้องหน้าเขาด้วยความโกรธแต่สีหน้าของอ๋องชิงดูมีความยินดีนักสั่งให้คนของเขาส่งตัวพวกนางกลับไปได้ท่านชัยจึงผายมือเชิญให้นางกลับได้แต่ก่อนที่อันรันจะเดินพ้นไปจากห้องนางได้ดึงเอาปิ่นที่ปักผมออกแล้วก็ตวัดเข้าใส่มือของท่านชัยที่ผายมืออยู่ทำให้เกิดแผลเช่นเดียวกับที่พวกเขาทำกับสาวใช้ของนางเมื่อพวกนางไปแล้วท่านชัยก็เดินออกมากุมมือที่เป็นแผลไว้ตอนนั้นซินหลันเข้ามาพบพอดีจึงนางก็ให้ชุยชุยไปเอายามาแล้วนางก็ยื่นให้เขาแต่เขาก็ยังไม่กล้ารับเพราะไม่สมควรแต่นางก็แจ้งว่านางเห็นเขาเป็นที่ปรึกษาของท่านอ๋องจึงได้ใส่ใจดูแลเขาเช่นนี้และเขาก็เป็นเพียงสหายของนางคนเดียวในจวนอีกด้วยหากเขายังเกรงใจเช่นนี้ก็จะทำให้นางเสียใจเขาจึงยอมรับยาจากนางซินหรันทำทีสงสัยว่าทำไมลู่อันหรันต้องทำร้ายท่านด้วยเขาจึงเผลอตอบไปว่าท่านอ๋องกักขังหลิงซีไว้ก็เพื่อลู่อันหรันช่วยดึงเจ้ากรมเหยียนมาเป็นพวกในวันนี้ ประกาศรายชื่อแล้วอันหรันนางมีผลงาน พวกเขาสองคนจึงลงชื่อในพันธสัญญาอีกครั้ง บาดแผลของข้าเป็นเพียงการหยั่งเชิงของพวกเขาเท่านั้น ซินหรันถามอีกว่านางช่วยอย่างไร เขาจึงตอบว่าเรากำลังหาคนที่มีความรู้ ลู่อันหลันเลยเสนอตัวเลือกที่เหมาะสม ได้ช่วยเจ้ากรมเหยียนไว้อย่างใหญ่หลวง แต่จะว่าไปคนคนนี้มาจากบ้านเดียวกับพระชายาด้วยนะตอนนั้นซินหรันก็ได้รู้แล้วว่าอันหรันทำอะไรไปบ้าง จึงได้คิดแผนการขึ้นมาในใจอีกครั้ง เมื่ออันหลันกลับมาถึงบ้าน นางก็เอาแต่นั่งเงียบยังคงเสียใจกับสิ่งที่ตนเองทำลงไป ถึงจะคิดว่าวิธีนี้สามารถช่วยชีวิตท่านฉีไว้ได้ก็เถอะ ตอนนั้นเองอินเอ๋อกับท่านฉีก็เดินกลับมาพอดี ท่านฉีบอกอินเอ๋อว่าคงเป็นที่ตัวเขาเองประเมินค่าตัวเองสูงเกินไปจึงเสียเวลาสิบกว่าปีไปโดยเปล่าประโยชน์ อันหรันได้ยินดังนั้นจึงบอกเขาว่าอย่าได้เสียใจ นางขอรับรองว่าหากท่านจะคิดสอบใหม่อีกกี่ครั้ง สกุลลูกของเราจะคอยสนับสนุนอย่าได้กังวลเรื่องเงินทองใดๆเลย แต่เขาก็ตอบว่าหากเขาจะยังสอบต่อไปก็เท่ากับว่าเสียเวลาอ่านหนังสือไปอีกพรุ่งนี้เขาจะเดินทางกลับเมืองสู่แล้ว และขอขอบคุณนางและอันรันที่ให้ที่พักในช่วงที่สอบนี้ ว่าแล้วก็ขอตัวกลับห้องพักเพื่อจะไปเก็บของ ทางอินเอ๋อได้แต่ทำหน้าเศร้ากับสหาย เดินคอตกไปแต่ก็ยังพึมพำว่าไม่น่าเชื่อเลย ท่านหัวหน้าอาจารย์เองยังชมว่าเป็นบทความที่ดี ต้องติดหนึ่งในสามอันดับแรกแน่นอน แต่ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ไปได้อันรันเองได้แต่มองตามทั้งสองคน โดยไม่อาจจะบอกความจริงอะไรได้เลย วันต่อมาซินหลันก็เรียกอินเอ๋อให้มาหานางที่จวน พอมาถึงนางก็เริ่มใส่ไฟทันทีว่า เจ้าอยู่กับลู่อันหลันทุกวัน เจ้ามองตัวตนที่แท้จริงของนางออกหรือไม่ เขาเอ่ยว่า ท่านอย่ามาเสียเวลายุแยงให้ข้ากับพี่ใหญ่แตกคอกันเลย แล้วทำท่าจะลุกเดินกลับแต่ซินหลันก็เอ่ยว่าสหายของเจ้าฉุยซิงเชอสอบไม่ติดใช่ไหม เขามีความรู้รอบด้านแต่ไม่มีชื่อในประกาศเจ้าไม่คิดว่ามันแปลกหรือ เจ้ารีบกลับไปถามพี่สาวคนดีของเจ้าสิว่า นางได้สับเปลี่ยนกระดาษคำตอบของฉุยชิงเซอกับลูกชายเจ้ากรมเหยียนหรือไม่ แต่เขาก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้นางจึงบอกว่าหากเจ้าไม่เชื่อ งั้นไปหาสหายที่สำนักศึกษาหลวง พวกเขาล้วนเป็นลูกคนใหญ่คนโต คงจะหากระดาษคำตอบของจองหวนออกมาได้สักฉบับ จากในวังไม่ยาก และเพื่อพิสูจน์ความจริงวินเอ๋อจึงรีบไปหาสหายของตนคัดลอกคำตอบของจองหวนคนใหม่ออกมา และเมื่อเขาได้เห็นกระดาษคำตอบก็รู้ได้ทันทีว่านี่มันคือกระดาษคำตอบของฉีชิงเซอ เขาเอากระดาษคำตอบไปให้อันหลันดูบอกกับนางว่ากระดาษคำตอบของท่านฉีถูกคนสับเปลี่ยนเดิมทีเขาควรจะได้เป็นจองหงวนอันหรันเอาแต่นิ่งไม่พูดอะไรพออินเอ๋อถามซ้ำนางจึงบอกว่านางรู้แล้วเขาจึงกำกระดาษคำตอบไว้แน่นเอ่ยว่าตอนพี่ลองบอกข้าข้าก็ไม่นึกว่านางยังสันดานเดิมไม่เปลี่ยนคิดจะใส่ร้ายท่านอีกแต่คิดไม่ถึงเลยว่าพี่หญิงจะทำเรื่องแบบนี้ได้นางบอกว่านางค่อยๆอธิบายให้เขาฟังได้แต่เรื่องนี้ห้ามบอกท่านฉีเด็ดขาดเขาถามนางว่ายังคิดจะปิดบังอีกหรือ นางจึงให้เหตุผลว่าจองหงวนปัจจุบันคือลูกเจ้ากรมเหยียนหากพวกเราเปิดโปงพวกเขาจะยอมเลิกลาหรือถือเสียว่าเพื่อช่วยชีวิตท่านฉีเจ้าต้องทำเป็นไม่รู้เรื่องแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจถามนางว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยหากนางไม่ทำก็ไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นเพราะอะไรหรือท่านบอกข้าสิแต่อันหลันก็ได้แต่ก้มหน้านิ่งไม่อาจตอบน้องชายได้วินเอ๋อเสียใจมากวิ่งออกไปยังห้องของท่านชีนำกระดาษคำตอบของจองงวนไปให้เขาดูเมื่อเขาได้ดูก็รู้สึกโกรธแค้นมากที่ถูกคนสับเปลี่ยนกระดาษคำตอบปล้นเอาตำแหน่งของจองงวนของเขาไปเช่นนี้จึงผลีผามทิ้งทุกอย่างวิ่งออกไปที่นอกจวนทันทีทั้งอันหรันและอินเอ๋อต่างก็เข้าห้ามไว้ไม่ทันตงชิงรีบเข้ามาบอกอันหรันว่าชุยชุยจดหมายมาบอกว่าซินหรันเรียกคุณชายรองไปพบที่จวนไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอันใดอันหลันเองรู้ว่าต้องเกิดเรื่องใหญ่เป็นแน่จึงบอกตงชิงให้รีบเตรียมม้านางจะไปที่จวนอ๋องชิง ฝ่ายอินเอ๋อก็วิ่งตามฉุยชิงเชอมาจนถึงสนามสอบเขามาตีกองร้องทุกข์บอกทุกคนว่าเขาถูกปล้นตำแหน่งจองหงวนไปเขาประณามสนามสอบแห่งนี้ว่าไม่ใช่ที่ที่จะคัดเลือกคนที่มีความสามารถอีกต่อไปแต่เป็นสถานที่ที่ใช้เงินทองเป็นสุสานสำหรับลูกหลานของคนยากคนจนชัดๆเหยียนจืออิ่นอาศัยกระดาษคำตอบของข้าเพื่อให้ได้เป็นจอหงวนวันนี้สนามสอบแห่งนี้ต้องให้คำตอบแก่ข้าที่จวนของอ๋องชิงตอนนี้มู่เจ๋อกำลังเดินเล่นคุยกับมู่ฉวนอยู่เขาทักทายน้องก้าวของเขาว่ายุ่งเรื่องการสอบอยู่นานจนดูผอมไปนะมู่ฉวนยอมรับว่าเขายุ่งเรื่องการสอบจนไม่มีอาหารดีๆตกถึงท้องเลยมู่เจ๋อจึงชวนเขาอยู่ทานข้าวด้วยกันเขาคุยเรื่องของเหยียนจืออิ่นที่วันๆเอาแต่เจ้าสำราญไม่น่าเชื่อว่าจะซ่อนความรู้เขียนบทความออกมาได้ดีเช่นนี้แต่ตอนนั้นเจ้ากรมเยี่ยนก็เข้ามาหามู่เจ๋อด้วยสีหน้าที่รีบร้อน มู่ฉวนจึงขอตัวออกไปก่อนเพื่อให้พวกเขาได้คุยกัน ต่อมาคนของมู่เจ๋อก็มาบอกว่าที่สนามสอบมีคนมาตีกองร้องขอความเป็นธรรม บอกขอข้อสอบของตนเนี่ยถูกคนสับเปลี่ยน มู่ฉวนจึงรีบกลับไปที่สนามสอบทันที ส่วนด้านมู่เจ๋อเขาก็ปลอบใจเจ้ากรมเยี่ยนว่าไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องนี้เขาอะส่งคนไปจัดการแล้ว ฟู่อี้หนานเป็นคนฉลาดและเป็นครั้งแรกที่เขาคุมสอบคงไม่ปล่อยให้ชื่อเสียงของเขาเสียไปเป็นแน่ และเมื่อท่านเหยียนกลับไปแล้ว อันหลันก็มาถึงจวนพอดี นางตรงไปลากแขนของซินหลันเพื่อนำตัวไปยังห้องอักษรของอ๋องชิง นางรีบฟ้องมู่เจ๋อว่าซินหลันเปิดเผยเรื่องสับเปลี่ยนข้อสอบให้วินเอ๋อรู้ เกือบทำลายความทุ่มเทที่ท่านอ๋องทำไป เขาเอ่ยว่าเมื่อครู่ท่านเหยียนก็ยังถามข้าอยู่เลยว่าสีซิงเชอรู้ได้อย่างไร ข้าเองก็สงสัยเช่นกัน แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ซินหลันก็รีบปฏิเสธบอกว่าอันหรันทำงานพลาดเอง จึงใส่ความนาง และนางก็รู้มาโดยตลอดว่าลู่วินเคยพาฉุยชิงเชอไปคัดลอกคำตอบที่สำนักหัวหน้าอาจารย์ คิดว่าลู่อันหรันต้องคิดทำลายแผนการของท่านอ๋องตั้งแต่แรกแล้ว ลู่อันหลันคนนี้หน้าไหว้หลังหลอก ก่อนนั้นก็เรื่องแต่งงาน ตอนนี้ยังมาทำลายเรื่องสำคัญของท่านอ๋องอีก ท่านอย่าเชื่อนางเด็ดขาดนะ อันหลันไม่ยอมทนฟังเฉยๆ นางตอบไปว่าเป็นเพราะเจ้าแค้นข้าชัดๆเจ้าอ่ะล่วงรู้แผนการของข้ากับท่านอ๋องโดยบังเอิญ เลยยุให้วินเอ๋อเนี่ยพาฉุยชิงเชอไปคัดข้อสอบมาแล้วบอกให้เขารู้ว่าข้าน่ะมีส่วนในการเปลี่ยนข้อสอบทำให้เรื่องใหญ่โตลุกราม ประการแรกเพื่อให้ข้าน่ะทำงานผิดพลาด ประการที่สองเพื่อยุแยงให้ข้ากับน้องชายแตกคอกัน เรื่องนี้เป็นคำพูดของแต่ละฝ่ายทั้งคู่หากเจ้าจะบอกว่าข้าพูดเหลวไหล ข้าจะนำเจ้ามาพูดต่อหน้าท่านอ๋องเช่นนี้ได้อย่างไร นางหันไปบอกมู่เจ๋อว่า เรื่องนี้ตอนนี้ยังแยกเท็จจริงไม่ออก เรื่องสำคัญที่ต้องเร่งแก้ไขตอนนี้คือต้องทำให้ฉุยชิงเชอสงบลงก่อน เขาบอกว่าเรื่องนี้เขาให้ไช่หวังจินไปจัดการแล้วอันรันแนะนำเขาว่าฉุยชิงเชอเป็นคนเก่งระดับจอหงวน หากท่านอ๋องได้มาใช้งานก็เหมือนได้คนระดับแม่ทัพเพิ่มเข้ามา ข้าคิดว่าหลังจากฉุยชิงเชอประเมินสถานการณ์แล้วจะต้องรับปากแน่ เขาพยักหน้าเห็นด้วย แล้วบอกว่าเรื่องวันนี้เขายังไม่ว่างจะสืบหาสาเหตุ รอเรื่องเงียบก่อนค่อยมาคิดบัญชีกับทั้งสองคน แล้วบอกอันหรันว่าหากเรื่องนี้ถึงหัวหน้าอาจารย์สำนักศึกษาหลวงแล้ว เช่นนั้นเจ้าก็ต้องไปจัดการซะอย่าให้มีปัญหาตามมา ส่วนทางด้านมู่ฉวนเมื่อกลับมาถึงสนามสอบก็เรียกให้ใต้เท้าฝูมาสอบถาม เขาว่ายอมรับว่ามีเรื่องเช่นนี้จริงมานานแล้ว ท่านอ๋องไม่สังเกตหรือว่าทุกปีมีลูกหลานขุนนางสูงศักดิ์ทั้งนั้นที่ได้ตำแหน่ง แต่มู่ฉวนก็เอ่ยว่าที่นี่เป็นสนามสอบต้องผดุงความยุติธรรมให้คนเข้าสอบแล้วก็ราชสำนัก แต่ท่านฟู่ก็เอ่ยว่าท่านไม่กลัวหรือหากสาวเอาต้นตอจะพบคนหนุนหลังที่คาดไม่ถึง จะไม่เป็นการหาเรื่องใส่ตนเองหรือ ข้าน่ะขอพูดเพียงเท่านี้แล้วกัน ท่านอ๋องท่านรอดูต่อไปเองเถอะ มู่ฉวนเมื่อได้ยินดังนั้นเขาก็เริ่มที่จะสงสัย แล้วเมื่อคู่ที่เขาเห็นท่านเยี่ยนไปหาพี่รองที่จวนอย่างรีบร้อน ก็ยิ่งทำให้เรื่องนี้มีมูลมากยิ่งขึ้น ทางด้านชุยชิงเชอตอนนี้เขาถูกจับมาขังไว้ในคุกก่อนเพราะก่อความไม่สงบ ตอนนั้นท่านชายก็เข้ามาหาเขาทำการคารวะอย่างอ่อนน้อม เขาบอกว่าข้ากับท่านฉุยต่างก็เป็นคนเล่าเรียนเหมือนกัน ย่อมเข้าใจความรู้สึกของท่านในตอนนี้ได้ดี ลำบากร่ำเรียนมาสิบกว่าปี แต่กลับต้องยกตำแหน่งให้คนอื่นในใจก็ย่อมขุ่นเคืองเป็นธรรมดาแต่ท่านคิดบ้างไหม คนที่สับเปลี่ยนกับท่านน่ะเป็นถึงลูกเจ้ากรมพลเรือน ต่อให้ท่านได้ตำแหน่งกลับมาก็ล่วงเกินเขาไปแล้ว ท่านจะยืนในวงราชการได้อย่างไร แต่หากท่านยอมช่วยท่านอ๋องของเรา ใต้เท้าเหยียนย่อมรับน้ำใจวันหลัง การรับตำแหน่งขุนนางก็ไม่ใช่เรื่องยาก ท่านมีทั้งท่านอ๋องและเจ้ากรมเหยียนคอยสนับสนุน ใหญ่ต้องกุ้มใจว่าจะไม่ได้ตอบแทนบ้านเมืองเราแต่ท่านฉุยก็แย้งว่าแล้วบัณฑิตคนอื่นล่ะ ความยุติธรรมของพวกเขาจะไปทวงจากใครล่ะ แต่ท่านชายก็ตอบว่าในคุกนี้ท่านยังจะถามหาความยุติธรรมได้จากที่ไหน ท่านก็ไม่คิดบ้างหรือว่าท่านน่ะสอบมาหลายครั้งก็ไม่ติดสักที ก็เพราะชาติกำเนิดของท่าน ความสามารถโดดเด่นแล้วไง ชื่อเสียงกระฉ่อนชูหนานแล้วอย่างไร ท่านน่ะฐานะยากจนเหมือนจอกแหนไร้รากฐานหลายปีมานี้ในรายชื่อที่ได้ขึ้นกระดานมีคนไหนที่ไม่ใช่ทายาทของขุนนางผู้สูงศักดิ์บ้าง บัณฑิตอย่างพวกท่านหากจะคิดลืมตาอ้าปาก มันเป็นเพียงเรื่องเพ้อฝันชัดๆ ชุยชิงเฉอเมื่อได้ยินได้ฟังก็คิดตามแล้วก็รู้สึกหดหู่ในสิ่งที่ได้ยินชายหวังจินยังหว่านล้อมเขาอีกว่าหากอุดมการณ์และความสามารถของเขาไม่มีโอกาสได้แสดงมิเสียดายแย่หรือ ก่อนจากไปเขายังพูดทิ้งท้ายอีกว่าท่านเป็นคนฉลาด ย่อมต้องรู้จักทางเลือกที่ดีแน่นอน ทางด้านอันหลันนางเอกของพวกเรานางบอกตงชิงว่าหากอ๋องชิงสืบก็จะรู้ว่าอินเอ๋อเป็นคนบอกเรื่องสับเปลี่ยนข้อสอบให้ท่านฉีรู้มิสู้นางเปิดโปงเองก่อนเลยสาดโคลนให้ซินหรันให้เขารู้ว่านางตั้งใจจะยุแยงแล้วเขาก็จะไม่ทำอะไรอินเอ๋อเพียงแต่ที่ข้าคิดไม่ถึงก็คืออินเอ๋อจะพาฉีชิงเชอไปเขียนข้อสอบออกมาตงชิงถามว่าถ้าในมือหัวหน้าอาจารย์มีข้อสอบจริงๆคุณหนูจะทำลายมันจริงหรืออันหลันตอบว่าต้องรีบทำให้เรื่องเงียบโดยเร็วไม่เช่นนั้นจะไม่ดีต่อท่านฉีแต่ระหว่างทางนั้นก็ได้ยินเสียงตะโกนบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้สันเย่ไฟไหม้แล้วรีบรายงานว่าสนามสอบจิงจ้านอินฟูไฟไหม้ขอรับจบตอนที่ สิบสอง แล้วนะคะ โอ้ยบทละครก็กำลังสนุกเลยค่ะ เก็บรายละเอียดกันก็ยังรู้สึกว่าสนุกอยู่ในอารมณ์อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวตามแอดวานไปในลืมเลือนเวลาตอนที่ สิบสาม นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพกันดีๆ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ